เราขึ้นอ่ะ
เยอะมากเลย
เนี่ย แพ้น่ะ
หนึ่งสองเลยแบบนี้
อ๋อ แต่อ๋อ
เด็กๆครับทำไมตอบ is ล่ะครับ
เพราะไม่มีคำในอดีต
และก็ยังไงฮะ
แล้วก็มีหนึ่งคน
มีหนึ่งคนอะไรมีหนึ่งคนจ๊ะ
หลายคนไม่ใช่เหรอ
ครูอ่านพร้อมกันสิจ๊ะ
A teacher is kind.
A teacher is kind ครูมีหนึ่งคนจึงใช้
Is.
นะจ๊ะ
ทำจริงๆไหมครับ
โอเค ranking ตอนนี้นะ คนที่หนึ่งก็มานะครับ
พี่กงอ่ะ พี่กงอ่ะ
พ่ออย่าบังค่ะ
อ๋อ
เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ปัจจุบันหรืออดีตครับ
อดีต
รู้ได้ยังไงว่าเป็นอดีตครับ
เพราะมี 3 days ago.
3 days 3 years ago แปลว่าอะไรจ๊ะ
3 ปีที่แล้ว
3 ปีที่แล้ว ดังนั้นใช้ were โอเค อ่านพร้อมกันหน่อยจ้า you
You were from Myanmar 3 years ago.
เมียนมานี่ที่ไหน เมียนมา
พม่า
พม่าใครเคยไปเมียนมาปะครับ Who went to Myanmar?
ไม่เคย
ไปที่สะพานที่แม่สายเคยไปไหม ไม่เคยไปเลยเหรอ
จริงอุ้ยดังเขาก่อนช้อนถูกไหม
พ่ออย่าบังจอบัง
Sorry, sorry.
เหลืองเหลืองเหลือง
ป.5ครับยังไม่ถึงเวลาเลยเนาะ
ไม่ใช่ทำไม
คำตอบคือ is มีคำบอกอดีตไหมนะจ๊ะ ไม่มี โอเค read it together dog
A dog is happy when it sees me.
แปลว่าอะไร
เขาแซงเราแน่นอน
แปลว่าอะไร
เชื่อไหม
สุนัขไงจ๊ะ
มีความสุข
เมื่อ
เรา
มันเห็นเรา สุนัขมีความสุขเมื่อมันเห็นเรานะจ๊ะ โอเค next
นี่เริ่มยากแล้ว
ของกูเองจ้ะจอขวดอ่ะ เด็กๆจ๊ะคำนี้ทำไมเป็นเหตุการณ์ในอดีตจ๊ะ
เพราะว่า yesterday.
มี yesterday ครับ Read it together, the boy.
The boy was playing football
Playing football yesterday.
yesterday.
ครูต้องชื่นชมน้องๆอย่างหนึ่งครับ เพราะว่าน้องๆอ่ะฉลาด ครูพิมพ์ข้อนี้ผิดนะครับ ครูพิมพ์ข้อนี้ผิดที่จริงเขาว่า the boy ต้องเติมอะไรจ๊ะ s นะฮะ แต่ในรูปอ่ะมันเป็นเด็กหลายคนแสดงว่าน้องทุกคนเนี่ยเกือบฉลาด ทุกคนฉลาดมากเลยนะฮะ แต่นี่เป็นประโยชน์
มีคนเติมดี ข้อเลยห้าข้อ
เด็กๆ ใช้สมาธิอย่ารีบตอบ อย่ารีบตอบ ดูรูปดูประโยค
ตอบแล้วค่ะ
ตอบครับอีกแน่นอนครับอีกแน่นอนครับอีกแน่นอน100%ครับเชื่อผมนะครับ
เก่งมากครับครูถามหน่อยว่า the girl playing football ไหมเขา play the อะไรครับ piano ครูบอกว่าอย่าเพิ่งรีบตอบ โอเค read it together. The girl
The
wasn't play
playing football yesterday.
Yesterday.
ใช่ครับ The girl wasn't playing football, she was playing the piano ที่หนึ่งกับที่สองคงจะร่วงหมด
กูจะอยู่อันดับ8 แล้วเหรอ
ไม่ร่วงครับ ผมถูกครับ
โอ้โห ไม่ร่วงนะ
คุณมาดิ
สาม
ไอ้กูนายได้อันดับอะไรเหรอ
Are you okay?
ที่หนึ่งไอ้กูได้อันดับหกเหรอ
ใครอ่ะ
ได้อันดับ
ที่หนึ่งอ่ะ
อ่ะตบมือให้ด้วยนะครับตบมือให้หนึ่งด้วยโอเค ขอเชิญสามคนนี้ครับ